โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ อ่า ครั้งยิ่งใหญ่เลยเนาะ เออ อัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับเซิร์ฟไทยแล้วกันเนาะ ก็มันมีอัปเดตเหมือนกันคล้ายๆกันเข้ามานะครับ ก็คือ เป็นกิจกรรมชุดนะ เออ ชุดฟุตบอลนะครับ ก็จะมี login นะ แต่ละวันก็จะได้ไป อ่า มีทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ วันแรกก็จะได้ฉายาเนาะ อันนี้ไม่นับนะ <laughs> อ่า อันนี้ไม่นับ อันนี้วอลเลอร์พาร์ทนะ อ่า สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับ เขา rerun นะ เอาปืนปากกามาขายนะครับ อันหนึ่งเป็นปืนปากกานะ อีกอันหนึ่งเป็นปืนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ สัตว์ขี่สองอันนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนาะ อ่า แล้วก็เหรียญฟุตบอลโลกนะครับ ขายอยู่ที่ แปดสิบ เพชรนะ เออ รู้สึกว่าเขาใจดีแปลกๆนะครับ น่าจะเป็นการฉลองฟุตบอลโลกนะครับ เออ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีชุดทองหรือชุดแปลงร่างนะครับ ก็ควรหาไว้นะ อ่า สำหรับเซิร์ฟหลักนะครับ หรือเซิร์ฟไทยเนาะ ผมก็จะหาแค่ชุดก็พอนะครับ คือถ้าผมได้ชุดปุ๊บ ผมก็จะหยุดนะ ผมไม่เก็บให้ครบเซตนะครับ ก็มาลอง raid ในเซิร์ฟนี้ดูนะ อ่ะ แลกมาก่อนเลยครับ สิบกล่อง เอ้ย ห้ากล่องนะ อ่ะ ก็เปิดของเกลือไปก่อนนะครับ เออ วีเบนด้า เฮ้ย จึ๊บ อืม ที่เผลอ ที่เผลอ อุ้ย ผ้า โอ้โห หมวก โอ้โห ชุดออกยากมาก เอาเรื่อง เอาเรื่อง ห้าพันเนี่ย เอาเรื่อง อ่า ที่ได้มานะครับ ก็จะมี เฮ้ย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ อ่า ห้ากล่องใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม อ้าว ถ้าเปิดได้ซ้ำมันไม่ได้เศษเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าว ถ้าได้ซ้ำคือ หายไปเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ถ้าได้ซ้ำคือหายไปเลยเหรอ โอ้โหย แบบนี้จบจัด เพราะว่าถ้ามันได้ซ้ำใช่ไหม เราสามารถเอามาย่อยแบบนี้ง่ายไง โห ได้สิบกล่องเลยนะ อ่ะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ได้กล่อง <laughs> กล่องละสองชิ้น สี่ชิ้น โอ้โห หวีแพนด้า <laughs> โอเค ช่างมัน ผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมได้สิบชิ้นเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่ายังย่อยได้อยู่นะ แสดงว่าชุดที่ซ้ำกันมันจะไม่แสดงผลนะครับ เราต้องมากดระบบย่อยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟนอกเนาะ โอเค ก็ rate ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เออ มาให้ดูคร่าวๆนะ ก็มีกิจกรรมแมวกวักมาเหมือนเดิมนะ สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ Warrior Pass เป็นเลือกอาวุธนะครับ คุณอยากได้อาวุธไหนก็เลือกเอาเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับเซิร์ฟนี้เนาะ กลับไปเซิร์ฟไทยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประมาณสักสองกล่องแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว login มันจะได้เศษเพิ่มมาอีกนะครับ ต้องคำนวณให้ อ่า ให้พอดีนะ ผมมีอยู่ ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็จะกดสักประมาณ เก้าร้อย เพชรพอนะ เออ เดี๋ยวปืนปากกามาขายเป็นเพชรอะยุ่งเลยนะ ไม่มีเพชรใช้นะ อ่ะ ขาดอยู่หกเศษนะ โอเค แลกมา ก็สัญญากษัตริย์ผมก็เก็บหมดแล้วนะครับ เออ ก็สำหรับใครที่เปิดยังไม่ครบนะครับ สัญญากษัตริย์อยู่ถึงวันจันทร์นะครับ ใช่เปล่า อยู่ อยู่ถึงวันอังคารนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันจันทร์มันจะมี quest อ่า ตรงนี้อีกนะครับ สำหรับใครที่อยู่เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้คุณยังทันอยู่นะ ที่จะเก็บถึงเลเวล สามสิบ นะครับ โอเค อ่า ชุด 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 อ้าว ไอ้เวน <laughs> กำ กำ ไม่นะ ลืมไปเลยอ่ะ ไม่ถ้าเราเปิดเราจะได้ชุดของผู้หญิงไง ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โห ชุดผู้ชายมันไม่เท่เลยอ่ะ โอ้โห เปลี่ยนเพศ เปลี่ยนเพศด่วนๆเลยครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนี้เจอกันนะครับ สำหรับใครที่ อ่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาเปิดนะ อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาเปิดแล้วกันนะครับ ขออนุญาตคลิปนี้ไม่เปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเพศก่อนนะ หรือไม่ก็ตอนเย็นนะครับ เออ มาสนับสนุนผมได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันตอนเย็นอาจจะซื้อเพิ่มอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ เออ เพราะว่ามันมาขายเป็น อ่า เพชรนะ ซึ่งสำหรับใครไม่มีชุดทองนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะ อย่างน้อยคุณก็มีชุดทองใส่นะครับ อ่า สำหรับหลายๆคนที่แบบมีอยู่แล้วไม่ต้องหาก็ได้นะครับ หรือใครอยากหาเพิ่มก็ได้นะครับ อย่างน้อยมันก็จะได้สแต็กเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อ่า อย่างชุดทองสำหรับ อ่ะ ชุดปลาดาวนะครับ สู่ชุดนางเงือกก็จะได้เลือดบวกหนึ่งร้อยนะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะบวกต่อหนึ่งชุดนะครับ คือถ้าคุณมีสองชุดก็จะบวกสองชุดนะ อย่างเช่นชุด อ่า สิงโตนำโชคเงี้ย ความเร็วบวกหกเงี้ยนะครับ คือถ้าคุณมีคุณก็จะได้ อ่า status ที่เยอะกว่านิดนึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ ในโหมด arena หรือโหมดตีคนนะครับ ความเร็วคุณเยอะแค่หนึ่งนะครับ คุณเยอะกว่าเขาแค่หนึ่ง คุณก็จะได้เปิดก่อนเขา ถูกต้องไหมครับ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หรือได้พลังโจมตีบวกมาอีกประมาณสิบหน่วยอย่างเงี้ย มันก็แรงขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นชุดทองนะครับ เออ มันเป็นชุดทองนะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย สำหรับดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ใครที่เล่นไม่เป็นนะ อาจจะหมดเยอะหน่อยนะครับ แต่คนที่เล่นเป็นนะครับ เขาอาจจะหมดไม่เยอะนะ ก็ส่วนตัวนะครับ ใครอยากรู้ว่าตัวเองเกลือไม่เกลือนะครับ สำหรับก้อนหินมโนนะครับ หนึ่งก้อนต่อหนึ่งเพชรนะครับ อาตีเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ปกติคือหนึ่งก้อนต่อหนึ่งเพชรนะครับ ถ้าคุณได้ อ่า คุณใช้เพชรน้อยกว่าก้อน คือคุณดวงดี อ่ะ แต่ถ้าคุณใช้เยอะกว่าก้อน คือคุณเริ่มเกลือๆแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณใช้พอๆกันนะครับ คือ สองหมื่น เพชรอย่างเงี้ย คุณก็ได้ สองหมื่น ก้อนอย่างเงี้ย อันนี้คือคนปกตินะครับ เออ ก็ตั้งค่าวัดไว้ประมาณนี้พอนะครับ เออ จะได้ไม่มีใครมาถามอีกนะครับว่าเกลือไหมพี่ อันนี้ผมดวงดีไหม ก็เอาค่าตรงนี้เป็นค่าวัดแล้วกันเนาะ มันจะได้มีจุดยืนหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับตอนเย็นก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะ อ่า สำหรับเวลา stream ผมก็น่าจะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ อ่า วันอื่นให้ตานบ อ่า เป็นคน stream ไปแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สำหรับการสุ่มในครั้งนี้ สำหรับตัวผม อ่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย